ให้ทุกคนตอนนี้เราก็มา layover กันอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ เมื่อกี้ก็คือเพิ่งออกไปช้อปปิ้งมาไปกินข้าวแล้วก็ไปช้อปปิ้งที่ Aeon Mall มา ก็คือแบบพรุ่งนี้เราจะบินไปที่ LA กันต่อนะคะ เราต้องไปสต็อกของกินกันหน่อย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้อะไรกลับไปกันบ้างอย่างแรกเลย อันนี้เป็น snack นะคะ อันนี้ข้าวโพดอบกรอบอะไรอย่างงี้ป้าแต่ว่ามันมีหลายชั้นมากๆเลยเพื่อนบอกว่าอันนี้คืออร่อย อันนี้ก็เลยตามมา ชอบมากเลย อันนี้ซื้อที่เซเว่นนะคะ เป็นยูสึเลมอนโซดาอันเนี้ยมาทีไรต้องซื้อทุกครั้งคือกินแล้วแบบ refreshing สุดๆ แล้วก็แคลน้อยมาก 36 แคล อันนี้เป็นเหมือนชูครีม อันนี้ก็คืออร่อยมาก คือแบบมาทีไรต้องกิน ชานมมาด้วย อันนี้เป็น Royal Blend Tea Latte สตรอเบอรี่ สีน่าทานมาก มาคือแบบมันนัวมากเลย แล้วก็แบบหวานมากช่ำๆ มันก็อร่อยมาก 100 บาทเองอะคือ100เดียว 480 เยน ได้กาแฟมาด้วยนี่ Boss Coffee ก็เอาไว้ดื่มก่อนไปบินนะคะ Bubble Tea ชานมไข่มุก โดรายากิไส้ถั่วแดงแล้วก็มีครีมอยู่ข้างในด้วย เป็น drinking yogurt อันเนี้ยคือดีมาก ดื่มปุ๊บ เข้าห้องน้ำทันที คือลองแล้ว อันนี้คือ work ละจริง